สงอ่ะ
อีโถ ยายสวัสดีจ้า
จ้า
ยายหนูชื่อเต้ยนะครับ
เออ
เต้ยทำรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับ แม่คืออย่างนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ67ปี เขาขอให้เต้ยช่วยตามหาครอบครัวตัวเองให้หน่อย ตัวเองไม่รู้ว่าตอนนี้ครอบครัวอยู่ที่ไหนเขาแค่รู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยบ้านของตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านโนนสุวรรณตำบลหนองกี่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
จ้า จ้า
ใช่ไหมแม่มีลูกสาวที่พลัดพรากมาก่อนไหม
นี่
อีโถ แม่จริงปะเนี่ย
แม่แค่แม่บังเกิดแค่
แม่บังเกิดเกล้า
เดี๋ยวผัวแม่ชื่ออะไร
จบแล้ว
เออแม่ผัวแม่ชื่ออะไร
แต่ก่อนเขาก็ มาสอนคือยิงกลมคืออันเวลา
แม่
มันชักจะเกินไปแล้ว
อีหลีกะนี่
นี่ละมันชื่อสงอะแม่ละเนี่ยแม่
ว้าย ตอนคอยอยู่บุรีรัมย์นี่เจ้าคือบ่ส่งผู้ใดมาห้องคอยไปหาเจ้า
โอ้ยแม่ก็บ่ฮู้หน้าฮู้หลังคือกันล่ะ
ดี
ตาย
มีลูกชื่ออะไรบ้างอะ
พ่อตายแล้วบอกมันแน่พ่อตายแล้ว
พ่อตายแล้ว
พ่อตายแล้วโอเคเต้ยไปหานะแม่บัวโฮมปุริมาตังอุ้ยไปหาตระกูลปุริมาตังหลายโพด
แม่แล้วแม่แล้ว มาลูก
ว้าย
ขนคิงลุก
ไปเอาผัวแล้วบ่ได้มาหาแม่จักเทื่อแม่ก็บ่เห็นลูกจักเทื่อ
เออ เดี๋ยวสิพาไปหามือนี่มืออื่นนี่ละบ่เกินอาทิตย์หน้านี่เด้ออุ้ยข่าวดีอีหลีแม่ดีใจเด้อ
มาส่งแม่แน่แม่อยากเห็นลูก
โอ้โอเคโอเคสัญญาสัญญาเดี๋ยวสิพาลูกสาวไปหาเด้อ การตามหาครอบครัวปุริมาตังแทบพลิกแผ่นดินอำเภอนางรองแม้ว่าอีเต้ยจะไม่ได้เจอกับครอบครัวแม่สงแบบเผชิญหน้าแต่ข่าวการลงพื้นที่ของเรามันก็เหมือนระเบิดเวลาที่รอข่าวมันลือไปถึงหูคนที่เราตามหา และแล้ววันนี้ที่เฝ้ารอก็มาถึงจนได้นะครับงานนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับยายคูณนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนโนนสุวรรณที่ช่วยเรากระจายข่าวจนเกิดปาฏิหาริย์ละครับ
แม่ไป ออกกำลังกายภูเขาภูเทศบาลไง
อ๋อออกกำลังกายเป็นชมรมอย่างนี้ไหม
เขาเริ่มภูเขากัน
คุยกันว่ายังไงถึงรู้ว่าแม่แสงคือคนนั้น
อีกงานก็งานอะมันบอก
อ๋อ
จ้ะ
แม่คูณให้ข้อมูลว่ายังไง
บอกว่ามีคนมาตามหาลูก
ลูกซื้ออหย่าง
ว่าลูกชื่อสงชื่อยง
อ๋อเหมือนมาตามหาคนชื่อยงชื่อสงชื่อนงอะไรอย่างนี้แล้วแม่ก็เลยคิดว่าแม่แสงเนี่ยเขามีลูกชื่อนี้
มาที่ จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
อ๋อ
ก็อยู่น้ำกันกลุ่มเดียวกัน
อ๋อ
จ้ะ
ก็ได้แม่คุณช่วยกระจายข่าว ค่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้